สวัสดีครับเพื่อนๆเย็นนี้จะมาทำปลาสามรสกินนะครับล้างปลาให้สะอาดนะครับผมใช้ปลานิลนะครับท้องให้สะอาดนะครับเพราะว่ามีคนคราบดินนะครับมีกลิ่นคาวนะครับล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็บ้างเสร็จแล้วก็ทาเกลือครับตั้งน้ำมันกระทะให้ร้อนลงไปทอดเลยนะครับทอดเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องเคียงกันครับมีเสาวรสนะครับเสาวรส สดๆจากไร่นะครับคั้นเอาแต่น้ำนะครับมีกระเทียมแล้วก็มีแครอทมีแตงกวาครับแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่นะครับ แล้ว ผัด กระเทียมขิงกับ อบเชยให้หอมก่อนนะจากนั้นเอาออกนะครับเอาความหอมนะครับจากนั้นก็ เทน้ำเสาวรสกับน้ำจิ้มไก่ลงไปนะครับแล้วก็แครอทกับ แตงกวานะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ให้มันมีครบรสชาตินะครับแล้วก็มีพริกขี้หนูนะครับถ้าชอบทำเผ็ดก็ใส่ลงไปเลยนะครับให้มันมีสามรสเลยนะครับจากนั้นสุดท้ายเราก็ ตักปลาออกนะครับแล้วก็ ใส่แป้งข้าวโพดเพื่อให้น้ำไม่คืนตัวนะครับให้เพิ่มความข้นนะครับจากนั้นก็ราดลงไปบนปลาเลยนะครับ เมนู ปลาสามรสเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เย็นนี้อร่อยมากนะครับเปรี้ยวๆหวานๆหอมเสาวรสนะครับ แล้วก็ความหวานนี่ก็หวานนิดนึงก็คือมาจากน้ำจิ้มไก่นะครับโรยด้วยผักชี เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเย็นนี้ปลานิลตัวโตๆ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานนะครับปลาสามรส อร่อยมากนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ อืมอร่อยครับ